ก็ต้อนรับวันใหม่ ด้วยสติที่ตื่นรู้ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ที่เราอยู่ ที่เราเป็น ดูลมหายใจไว้อันดับแรก เอาสติไว้ที่กาย ให้อยู่กับกายของเรา เมื่อลืมตาขึ้น มีสติ มีความตั้งมั่นของสมาธิ ให้เร็วเข้าไว้ อย่าได้หลง อย่าได้เพลิดเพลินไปกับความคิด ชีวิตของวันใหม่ในแต่ละวันนั้น ทุกชีวิตก็เริ่มต้นกันพร้อมกัน ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน แต่ชีวิตของผู้มี ความ เป็นมนุษย์นั้นมีโอกาส มีโอกาสในการใช้สติปัญญา นำมาพินิจพิจารณาตนเอง ก่อนจะออกไปดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เอาสติเป็นที่ตั้ง เอาสติเป็นผู้นำ ระลึกรู้ในตนเอง เห็นตนเองให้มาก แม้ว่าหูจะได้ยินเสียง อยู่กับธรรมชาติจะได้ยินเสียง เสียงต่างๆของสัตว์ทั้งหลาย เขาตื่นเช่นเดียวกับเรา แต่เราเราสามารถที่จะเอาสติเข้าไปแลในใจของเรา เห็นความสงบที่ไม่มีตัวตน เป็นสุญญตา ก็เรียกว่าความว่างโดยไม่มีตัวตน นี่คือความพิเศษของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้นำความรู้ของธรรมชาติมาใช้ในการพัฒนาตน เห็นแล้วไม่มีผลกระทบ สติเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร มีความเห็นถูก มีความดำริถูก มีวาจาชอบ มีการกระทำชอบ มีความเพียรชอบ มีความระลึกชอบ มีสติตั้งมั่นชอบ ทั้งหมดการเดินมรรคเขาเรียกว่า มรรคสัจ ดำเนินชีวิตของเราให้ถูกต้อง อริยสัจจึงเกิดในชีวิตของเราตลอดทั้งวัน เห็นการเกิดการดับ พัฒนาองค์ธรรม จิตไม่ทุกข์ได้ ก็ถือว่าเราได้ประโยชน์จากการใช้สติแล้ว ฝึกเห็นตัวเองไว้อยู่เสมอ เอาสตินำมาอยู่ในกาย เห็นกายทำงาน เห็นใจทำงาน ระลึกรู้ลม ซึ่งเป็นองคุณ คุณูปการ นอกจากจะให้ชีวิตของเราแล้ว ลมหายใจยังสามารถพัฒนาชีวิตของเราให้พัฒนาสูงขึ้น เห็นชีวิตตามความเป็นจริง เห็นสัจธรรมในตนเอง เห็นภายนอกกับเห็นภายในเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวกัน เห็นธาตุทั้งสี่ที่อยู่ภายนอก มีดินน้ำไฟลม ก็เห็นในตนของเราเช่นเดียวกัน มีเย็นร้อน ธาตุไฟเกิดขึ้นในกายของเราก็ให้ระลึกรู้ มีความอ่อนแข็งของธาตุดิน ที่ ก็ให้ระลึกรู้ มีความตึงไหวของธาตุลมที่อยู่ภายในกาย ก็ให้ระลึกรู้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น เห็นสัจธรรม ไม่ได้ใช้ความคิดไม่ได้ใช้ การปรุงแต่ง แต่เป็นการสัมผัสได้ ด้วยตัวเราเอง ถ้าเราสามารถเห็นเองได้ ความจริงปรากฏ ปัญญาตื่นรู้ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียงเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ทุกอย่างมีแค่เกิดแล้วก็มีแค่ดับ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ที่เราคิดที่เรานึกที่เราปรุงที่เราแต่ง ล้วนผ่านไปแล้วทั้งสิ้นเกิดแล้วก็ดับ ที่เรายึดถือยึดมั่นไว้ ไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง ปัญญาที่ตื่นขึ้นมาเห็นนี้เอง ทำให้เราตื่นออกจากภวังค์ ความยึดถือที่เรียกว่าอุปาทาน อวิชชาที่ทำให้เรานั้น ต้องวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน ภพแล้วภพเล่า วัฏสงสารนั้นก็หยุดลง เพราะจิตไม่มีที่ตั้ง เมื่อกายดับ จิตที่ตั้งเคยตั้งอยู่กับความคิดอยู่กับภพอยู่กับชาติต่างๆมันก็ดับไปพร้อมกาย เราจึงต้องมาฝึกสติ เรียนรู้ ภายในของเราให้เห็นเป็นองค์ปัญญา วางอารมณ์ต่างๆได้ วางความคิด ที่ไหลเข้ามาอยู่เสมอนั้นลงได้ การระลึกรู้ลมจึงเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิต ที่นอกจากให้ชีวิต ให้ยังคงอยู่แล้ว จะสามารถพัฒนาเราได้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ตื่น ขึ้นมาเห็นตนเองตั้งแต่เช้า ทำเช่นนี้ให้ทุกวัน ทำอยู่ทุกวันก็จะเห็น สิ่งความเป็นจริงนี้ด้วยตัวเองทุกวัน และดูจิตใจของเราอยู่เสมอ เห็นตนเองดีไหม เห็นธรรมชาติในตน เหมือนกับธรรมชาติภายนอกไหม จิตสงบ ไม่มีตัวตนไหม เมื่อพัฒนาได้ ชีวิตมันก็มีเพียงเท่านี้แหละ แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนการพัฒนา ถ้าเรามัวหลับไหลอยู่ เห็นไหมสิทธิสัตว์ต่างๆเขาก็ตื่นมาแต่เช้า คนเราถ้าตื่นแต่เช้าได้ ก็พัฒนาได้เร็วกว่าเขา ไม่ว่าทั้งทางโลกหรือทางธรรม แต่ในทางธรรมสำคัญมาก ตื่นมาเพื่อพัฒนาตน ตื่นมาใช้ปัญญาเห็น รูปขันธ์ ก็เรียกว่าขันธ์ทั้งห้า มีกายมีเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ โดยใช้สติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมเข้าไป เป็นผู้ระลึกรู้ ใช้สตินั่นเอง ระลึกรู้ให้เห็น เห็นเขาทำงาน เห็นความเป็นจริงของกายใจของเรา การวางการละ มันจึงเกิดขึ้นได้ การดำเนินชีวิตของเรา ในแต่ละวันก็จะดำเนินในทางที่ถูกที่ควร มีสตินำทาง ไม่ใช่ความคิดหรืออารมณ์ ไม่มีการปรุงแต่ง เป็นจิตที่ว่าง ว่างจากการไม่มีตัวตน ไม่มีเรา เอาละก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่มีคุณค่า เป็นบุญมหาศาล บุญจากการเห็นตนเองนี้เป็นบุญที่ไม่ไปเบียดเบียนใคร เป็นบุญ ที่เราสร้างได้ด้วยตนเอง เมื่อวานก็มีผู้ถามมาว่าการที่จะ สวดมนต์ กับการทำทำสมาธินั้นได้บุญต่างกันอย่างไร ก็ต้องแยกกันนะ สมาธินี่ หรือการเจริญสติภาวนาวิปัสสนานี่เป็นบุญอันสูงใหญ่เป็นสูงสุดเป็นบุญใหญ่ การสวดมนต์เป็นเพียงแค่การระลึกถึง สิ่งที่เป็นคุณคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย เป็นบุญที่ได้จากการระลึกถึง ผู้มี พระคุณ ก็เรียกว่าเรามีความกตัญญูรู้คุณ ระลึกถึงคุณท่าน ก็เป็นบุญประการหนึ่ง และการที่เรามีสติจดจ่อกับการสวดมนต์ ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิประการหนึ่ง แต่เป็นการทำสมาธิเบื้องต้น เป็นสมถะ เห็น เรากำลังสวดกำลังท่องปากขยับเคลื่อนไหว จิตใจจดจ่ออยู่กับบทที่สวด อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมาธิที่เป็นสมถะ ก็ถือว่าเป็นคุณประโยชน์ในการเสริมให้เกิดวิปัสสนาได้ เมื่อสมาธิตั้งมั่นปัญญาก็เกิดได้ ต่างกับจากการทำการเจริญสติเพื่อให้เกิดสมาธิที่มั่นคงและเกิดวิปัสสนาญาณนั้น ต่างกันตรงนั้นตรงที่ว่า วิปัสสนาคือการให้เห็นตนเอง เห็นกายเห็นใจทำงาน อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นเมื่อสักครู่ว่า เมื่อเห็นขันธ์ทั้งห้าทำงานปัญญาเกิด การละการวางการเข้าใจสัจธรรมความจริงของตน การละวางจึงเกิดขึ้นได้ วิมุตติความหลุดพ้นก็เกิดขึ้นจากตรงนั้นเพราะมีปัญญา สมาธิ การเจริญสติสมาธิ ภาวนานั้นจึงเป็นบุญกุศล ที่ไม่หา สิ่งใดมาเปรียบปรานได้ ไม่หาไม่มีสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ ก็ขอให้เรานั้น ใช้ให้ครบ สวดมนต์นำพาสติให้เกิดมีเป็นสมาธิลำดับต้นคือ เป็นสมถะ และเจริญวิปัสสนาต่อ เราเราสวดสรรเสริญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระรัตนตรัย ที่ท่านเป็นผู้นำทางให้เรา ได้มีการตื่นรู้ ได้ระลึกรู้ อันนี้ถึงจะทำครบ ก็ทำควบคู่กันไปนะโยม ทำควบคู่กันไป เพราะบางครั้งคน ท่านบางท่าน สติ ไม่สามารถจดจ่อได้ ง่ายก็ใช้ การสวดมนต์นี่แหละทำสมาธิให้เกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาสวด บทธรรมวัดเช้าแล้วก็แผ่เมตตาโดยไม่ต้องแปลนะวันนี้ ขอเจริญพร โย โส ภะคะวะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิป